สวัสดีค่ะเพื่อนๆครูเกษตร Channel วันนี้นะคะครูทับทิมอยู่ที่แปลงสวนยางพารานะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะ ไม่ลงลึกที่ ยางพารานะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาอัปเดตผลไม้ต่างๆ ชนิดต่างๆ ที่ครูทับทิมนะคะ ได้ปลูกไปนะคะ วันนี้วันที่ถ่ายคลิปนะคะ ก็ครบ1 ปีเต็มนะคะ1 ปีเต็มแล้วนะคะ ก็ เพื่อนๆกลับไปดูได้นะคะ ที่ EP ที่ 9 เลยนะคะ ที่ครูทับทิมนะคะ ได้ลงคลิปการปลูกผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาอัปเดต ดูผลไม้ชนิดต่างๆ ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เขามีโอกาสที่จะ รอดไหม เขามีโอกาสที่จะได้รับประทานไหม แล้วก็วันนี้นะคะจะมีสูตรเด็ดนะคะ วิธีการใส่ปุ๋ย ให้เขาละ เพราะว่าเขามีอายุครบ1 ปีเต็มนะคะ เราก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยที่เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้น แล้วก็ใส่ในปริมาณที่ คิดว่าเป็นการ สร้างการเจริญเติบโตให้เขาได้นะคะ แล้วก็วันนี้วันที่ถ่ายคลิปก็เป็นช่วงฤดูฝนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นบรรยากาศที่เขียวชอุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ บรรยากาศแล้วก็ไปดูอัปเดตนะคะ ผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ เพื่อนๆไปดูเลยค่ะ พาเพื่อนๆมาดูปุ๋ยที่ใช้นะคะ เราก็จะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เป็นปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ที่จะใช้ในการใส่ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการใส่ใกล้ๆนะคะ ว่าวิธีการใส่ผลไม้ ที่ สวนคุณทับทิมนี่ ใช้ยังไงใส่ยังไงนะคะ พาเพื่อนๆมาดูผลไม้ชนิดแรกนะคะ แล้วก็ ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปดูผลไม้ชนิดอื่นนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูวิธีการใส่ปุ๋ยนะคะ คนงานคุณที่ฝั่งโน้นนะคะ ใส่ปุ๋ยอยู่มาดูทุเรียนก่อนนะคะ ทุเรียนนี่กำลังแตกยอดเลยนะคะ ทุเรียนFC หลายๆท่านถามว่าหลังจากที่ เราลงคลิปไปนะคะ ผลไม้เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มาถ่ายเพื่อนดูนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการใส่ปุ๋ยใกล้ๆนะคะอย่างที่บอกไปแต่ต้นว่าเราใช้ปุ๋ย ชีวภาพนะคะ ก็เป็นปุ๋ยที่ผลไม้ชอบอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าต้นเขาโตพอสมควรแล้วนะคะ1 ปีเต็มนะคะ เราก็ ใส่เป็นถ้วยไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นถ้วยยางพารานะคะ ก็โรยเลยนะคะเพื่อนโรยรอบๆต้นเลยนะคะ เป็นปุ๋ยขี้ไก่เม็ดนะคะ ต้นไม้ผลไม้ชอบอยู่แล้วนะคะ ต้นไม้ชอบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นช่วงหน้าฝนอยู่แล้ว เราไม่ห่วงว่าเขาจะซึมลงไปไหมเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้การขุดนะคะ เราจะใช้การโรยไปเลยนะคะ ก็ จะใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ก็โรยไปเลยนะคะ ก็จะให้ดูต้นทุเรียนทั้งหมดเลยนะคะเพื่อน ต้นทุเรียนที่ปลูกไปนะคะอย่างที่บอกไปก่อนหน้าว่าสวนครูทับทิมนี่ไม่มีระบบน้ำนะคะ เราใช้การ เอาน้ำจากบ่อนะคะ มารดช่วงหน้าแล้งเนาะเพื่อนๆก็จะไป กลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะคะก็ ถือว่าเขารอดตายนะคะก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ช่วงที่ครูทับทิมนะคะติดโควิดนะคะไม่ได้มาดูนะคะเขาก็เหลืองนี่เราก็ จัดการเขาได้ทันนะคะเขาก็คืนมาแล้วนะคะเพื่อนอันนี้คือทุเรียน1 ปีที่ไม่มีระบบน้ำนะคะ1 ปีเต็มนะคะ วันที่ถ่ายคลิปก็1 ปีเต็มนะคะเลทมาประมาณ 3-4 วันนี่แหละนะคะ อันนี้ก็คือทุเรียน นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู ต้นไม้ต้นผลไม้ชนิดอื่นนะคะที่ครูทิมปลูกไปนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ทีนี้จะพาเพื่อนมาดูผลไม้แต่ละชนิดนะคะอันนี้เป็นต้นอะโวคาโดนะคะครูทิมลองปลูกไป1 ต้นนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยเหมือนกันนะคะชีวภาพนะคะ แตกยอดแล้วนะคะโดนฝนนะคะหลังจากที่ ผ่านวิกฤตในช่วงหน้าแล้งมานะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะไปดู ชนิดอื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ต้น มะไฟนะคะเพื่อน มะไฟ1 ปีเต็มนะคะ กับแปลงสวนยางที่โล่งๆนะคะเพื่อน นะคะ ทั้งแถวเลยนะคะ น่าจะได้กินไหมคะเพื่อนๆว่า นะคะ รอดไปแล้วนะคะ1 ฝนนะคะเพื่อน รอดไปแล้ว1 ฝนนะคะวันนี้ก็ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ มาใส่ปุ๋ยให้เขานะคะวันนี้ ฝนเร่งเลยนะคะพฤษภาปลายเดือนพฤษภานะคะอันนี้ต้นเดือนมิถุนาแล้วเนี่ยนะคะ ฝนเร่งเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยก็ไม่มีปัญหานะคะเราใช้การโรยไปเลยนะคะ ถ้าดู EP ก่อนหน้าครูทิมใช้วิธีการ เอาหลัก นะคะ ไปเสียบข้างๆ 4 จุด 5 จุดเนาะแล้วก็ใส่ปุ๋ยโรยลงไปนะคะแต่ว่า คลิปนี้นะคะก็คือเขามีอายุครบ1 ปีเต็มนะคะเพราะฉะนั้น การใส่ปุ๋ยนะคะรากเขาก็จะไป หากินปุ๋ยได้ไกลแล้วนะคะแล้วก็เป็นปุ๋ยชีวภาพนะคะเราก็เริ่ม ใส่เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นใส่เยอะมากขึ้นนะคะ เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะคะเพื่อนลองไปหาซื้อดูนะคะชีวภาพนี่ ครูทีมคิดว่า ครูทีมใช้กับ พืชเกือบทุกชนิดที่ครูทีมทำการเกษตรมาเลยนะคะ อันนี้เป็นเงาะนะคะเพื่อนเงาะก็แตกยอดแล้วนะคะ ดูสิคะเงาะ1 ปีเต็มนะคะท่วมหัวคนงานครูทับทิมแล้วนะคะ ท่วมหัวแล้วนะคะ ก็ ใส่ปุ๋ยไป ง่ายๆสบายสบายสไตล์ครูทับทิมนะคะ วิธี การทำเกษตร สไตล์ครูทับทิมนะคะ ถ่ายคลิปเสร็จก็จะไปช่วย นะคะ ไปช่วยคนงานนะคะใส่ปุ๋ยนะคะ หรือคนงานจะใส่ปุ๋ยเสร็จก่อนไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู อีก 3-4 ชนิดนะคะเพื่อนค่ะ แต่เขาเจอฝนเขาแตกยอดแล้วเพื่อนถึงแม้จะต้นไม่โตเขาก็แตกยอดนะคะ ก็คือแบบ ลุ้นว่าเขาจะรอดไหม1 ปีผ่านไปนี่เขารอดนะคะเพื่อน อันนี้เป็นลองกองนะคะเพื่อนต้นลองกองนะคะใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะ ก็ปลูกอย่างละไม่เยอะนะคะเพื่อน อย่างละ 6-7 ต้นดูก่อนนะคะ ก็คือปลูกเพื่อศึกษาดูก่อนว่า เขาอยู่ได้ไหมใน แปลงสวนยางพารานะคะเพื่อน ก็แตกยอดแล้วนะคะ แตกยอดแล้วนะคะ นี่คนงานใส่ปุ๋ยอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นอื่นๆนะคะเพื่อน ก็กำลังแตกยอด ที่แน่ๆนะคะเขาไม่ตายใช่ไหมเพื่อนเขารอดไปแล้ว1 ปีนะคะ ลองกอง เดี๋ยวจะ ได้ทานลองกองนะคะสวนครูทับทิมนะคะ ถ้าเขารอดเนาะ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านะคะว่า สวนครูทับทิมนี่นะคะสวนแปลงยางพารานี่เขาโล่งอยู่นะคะ แสงพอเข้าได้นะคะไม่ทึบ มากเกินไปนะคะ ต้นที่ยังไม่โตก็ไม่โตนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยให้เขาแล้วนะคะ ต้นที่แตกยอด ดีเขาก็แตกยอดดีนะคะ ก็ได้นะคะ แตกยอดแล้วนะคะลองกอง อันนี้เป็นโกโก้นะคะเพื่อน โกโก้ในครูทิมได้มาไม่เยอะนะคะแต่ว่าโกโก้ในครูทิมเห็นเขาปลูกในแปลงสวนยางพารานี่มัน ได้ผลอยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้ครูทิมไม่ได้ตั้งใจปลูก พอดีว่าเขาแถมมานะคะเขาแถมมา ก็เลยเอามาปลูก ตัวที่จะให้เพื่อนๆดูเนี่ยค่ะ กาแฟ กาแฟนี่ ใบเหลืองเพื่อนๆดูนะคะ ว่าเราใส่ปุ๋ยแล้วเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะด้วยระดับพื้นที่เขาอยู่สูงด้วยนะคะ ตัวนี้อยู่สูงจาก กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ แต่ก็แตกยอดนะเพื่อน กาแฟในก็ปลูกในแปลงยางพารานี่ได้อยู่แล้วแหละนะคะ นะคะนี่ ต้นที่เขาเจริญเติบโตดีเนี่ยเขาก็แตกยอดเลยนะคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวคนงานคุณทิพย์ก็จะเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ เรื่องเหลืองเนี่ยนะคะเขาก็ เราใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ เขาจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะครูทิมจะอัปเดตให้ดูนะคะว่า เราเริ่มใส่ปุ๋ยชีวภาพ นะคะ ให้เขาเนี่ยนะคะเขาจะเขียวขึ้นมาไหมนะคะ จะเห็นความแตกต่างไหมนะคะ เพื่อนๆก็ รอชมนะคะ เดี๋ยวครูทิมจะมา อัปเดตนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูว่าต้นไม้นะคะ ที่มีอายุครบ1 ปีเต็มนะคะ ที่ไม่มีระบบน้ำนะคะเขาก็ รอดมาถึงฝนนี้นะคะ อันสุดท้ายตัวนี้ รองสุดท้ายนะคะ ติดลูกแล้วเพื่อนๆ กาแฟต้นกาแฟติดลูกแล้วค่ะ ไอ้ดูใกล้ๆเลยนี่ โอ้ เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะนี่ อันนี้เป็นมังคุดนะคะเพื่อน อันนี้ชนิดสุดท้ายที่จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ก็คือมังคุด ถ้าเปรียบเทียบกับผลไม้ชนิดอื่นนี่ครูพิมพ์ว่าหรือเพื่อนๆว่าไหมคะว่ามังคุดนี่เขาจะโตช้านะคะ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญเลยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวครูทิมจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ โดยเฉพาะต้นมังคุดนี่แหละค่ะ ถ้าเราใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ย เขาจะเป็นยังไงนะคะ เขาจะโตขึ้นกว่าเดิมไหม เดี๋ยวดูเปรียบเทียบกับคลิปนี้ไว้นะคะเพื่อน ก็ ขอขอบคุณนะคะ ที่ชมคลิปนี้จนจบนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณและ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ